ครับเดี๋ยวมาเจอกันในอีกข้อที่หกนะครับข้อนี้ก็เหมือนเดิมครับเขาบอกว่าจงหาจงหาไม่ได้แปลโจทย์บ่อยนะครับ determine แล้วเผื่อคนที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาดูแล้ว ไม่รู้ว่าคำศัพท์ตัวไหนแปลว่าอะไรนะครับจงหาครับเขาบอกว่า ให้หาโมเมนต์ของแรง about จุด O ครับผมก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเขาจะใช้คำว่า about จุดนั้น point นั้น point นี้ก็คือการหาโมเมนต์รอบจุดที่เขาสนใจ ทุกท่านครับผมก็มาพิจารณาแต่ว่าเฮ้ยไอแรงอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนเรามีตัวเดียวเลยถ้าเป็นสองมิติไอโมเมนต์มันคือแรงครับคูณอยู่กับ d ครับระยะในลักษณะที่ตั้งฉากจากแรงถึงจุดหมุนครับทุกท่านครับยังเป็นลักษณะนี้มีแรงแรงเดียวสบายสบายเพราะว่ายังเป็นตัวพื้นฐานอยู่ ทุกท่านครับแรงลักษณะอย่างนี้ถ้าออกมาเป็นจุดนี้เขาเรียกว่า point point นะครับการกระทำของมันเป็นจุดนะครับเพราะฉะนั้นว่าไอ้บทไอ้เนื้อหาต่อไปเนี่ยเราอาจจะเจอ distribute load ที่เป็นในสองมิติหน้าที่ของเราก็คือเปลี่ยนให้มันเป็น point load เอาละเอาละมันเป็นเรื่องต่อไปนะครับผมก็เกริ่นไปงั้นแหละเพื่อให้ทุกท่านตามดูไปเรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหาหรอกข้อนี้เราให้พิจารณาเป็นทิศนะทวนเข็มบ้างนะครับให้ทวนเข็มเป็นบวก อ่ะทวนเข็มเป็นบวกพิจารณาดูว่าไอ้แรงเนี่ยเราก็แตกออกมาได้สองแรงเหมือนเดิมครับตัวแรกไอ้นี่สี่สิบห้าเนาะนะครับสี่สิบห้าองศา เราก็แตกออกมาว่าเป็นห้าร้อยครับ ห้าร้อยไกลมุมใช้ไซน์ไซน์สี่สิบห้าองศาแตกแรงออกมาลักษณะนี้ก็ออกมาเป็นห้าร้อยครับแต่ว่าใกล้มุมก็ใช้คอสเลยกลายเป็นห้าร้อยคอสสี่สิบห้าองศา เท่านั้นยังไม่พอครับทุกๆท่านครับเรายังพิจารณาต่อว่า แตกแรงเสร็จนะ เออไม่ไม่ต้องงงนะครับบางคนว่าแตกแรงทำไม บางคนว่าแตกแรงทำไมเนี่ยไงนะครับถ้าเราไม่แตกแรงเราต้องพิจารณาหาว่าไอ้นี่เราต้องหาระยะทางนี้ครับเพราะเป็นดีในลักษณะตั้งฉาก ทุกท่านจะหายังไงก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าให้แตกแรงเข้าไปในพิกัดฉากที่เราสนใจและเราก็จะเห็นว่า ถ้าเป็นห้าร้อยไซน์สี่สิบห้านั้นระยะทางในลักษณะตั้งฉากนะครับระยะทางในลักษณะตั้งฉากจากจุด O ถึงแนวแรงนั้น มันคือครับมันคือรัศมีของวงกลมห่างจากนี้สามครับและไปบวกกับไปบวกกับสามนี่ครับแต่ว่าแตกลงมานะครับ แตกลงมาในลักษณะ เป็นทิศทางเนี่ยออกมาคือสามครับ คอสสี่สิบห้า ทันไหมฮะสามคอสสี่สิบห้าผมแตกทิศทางออกมาเป็นสามคอสสี่สิบห้า อ่าบางคนว่างงเฮ้ยพี่พูดอะไรวะ ผมพูดอะไรไป ใช้พี่ไม่ได้แล้วผมพูดอะไรไปไอ้ตอนนั้นว่า ตอนนั้นที่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่อยากแตกแรงในลักษณะอย่างนี้ คุณก็ต้องไปหาลักษณะทิศทางของ D ครับในลักษณะตั้งฉากนั่นก็คือระยะทางตรงนี้ซึ่งมันหายากแรงไงคูณกับระยะทางในลักษณะที่ตั้งฉากจากแนวแรงถึงจุดหมุน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราขี้เกียจในการทำ ขี้เกียจในการแตกแรงและเข้าขี้เกียจในการแตกระยะทางเข้าไปลักษณะตั้งฉากเราก็ต้องต่อลักษณะแรงออกมาฮะและก็หาระยะทางนี้แทนซึ่งมันหายากแต่ได้คำตอบเดียวกันนะครับได้คำตอบเดียวกันเราก็พยายามคิดให้เป็นง่ายๆ simple simple นะครับก็คิดออกมาว่าเป็นสามกับสาม cos สี่สิบห้า ลักษณะอย่างนี้ล่ะแรงที่เป็นห้าร้อย cos สี่สิบห้ามันก็คือสามครับแต่ว่าเป็นสามกับไซน์สี่สิบห้าองศาก็เขียนไว้รอเราทำมาหลายข้อแล้วเราว่ายังไงก็ได้ใช้แน่ๆลักษณะ D ในลักษณะแนวแรงถึงทิศทางตั้งฉากโอ้เวลานานแล้วบ่นเยอะเหลือเกินนะครับเออห่างมานานนะครับห่างมานานเลยถ่ายนานเลยบ่นเยอะนิดหน่อยขออภัยขออภัย เพราะฉะนั้นครับเราให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกพิจารณาครับแรงที่ทำให้วัสดุนี้หมุนทิศทางทวนเข็มก็คือห้าร้อยไซน์สี่สิบห้าก็บอกว่า ซิกมาโมเมนต์รอบจุด O นั้นนะครับให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก M รอบจุด O นั่นก็คือว่าห้าร้อยครับไซน์สี่สิบห้าองศาครับทิศทางครับอ่า D D ระยะระยะ D ก็คือสามครับและก็ไปบวกกับสาม cos สี่สิบห้าก็เลยกลายเป็นสามครับบวกสาม cos สี่สิบห้าเป็นเมตรแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลงหน่วยดูหน่วยก่อนนะว่าใน ในแบบฝึกหัดของเราในปัญหาที่เราเจอนั้นเขาต้องการให้หน่วยเป็นอะไรผมก็จะใช้หน่วยเป็นนิวตันเมตรอ่าเป็นหน่วยมาตรฐานของเขาไป เนาะ ถ้าอาจารย์ไม่ได้ถามหน่วยนี้ก็พยายามแปลงหน่วยให้ถูกนะครับสำหรับถ้าคนไหนไปเจอปัญหาที่อยู่ในห้องสอบหรือว่าไปอยู่ในควิซหรือว่าไปอยู่ในมาตรฐานอื่นๆที่ต้องใช้เรื่องนี้ก็พยายาม ก็บอกว่าไอ้ตัวหนึ่งคือห้าร้อย cos สี่สิบห้านั้นมันทำให้เกิดทิศครับทิศยังไงมันทำให้เกิดวัสดุนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือเครื่องหมายติดลบไปก่อนเลยเพราะว่าเราให้กำหนดทิศทวนเข็มนั่นเป็นบวกทุกท่านเลยก็พิจารณาออกมาว่ามันก็คือห้าร้อยนั่นแหละครับห้าร้อย cos สี่สิบห้า cos สี่สิบห้ากับไซน์สี่สิบห้านั้นถึงจะมีค่าเดียวมีค่าเท่ากันก็จริงแต่ผมเขียนแยก cos แยกไซน์เพราะให้เราจำเป็น concept ว่าใกล้มุมใช้ cos ไกลมุมใช้ไซน์จะได้ไม่พลาดคิดเป็น step เป็น step ไปห้าร้อย cos สี่สิบห้านั้นห่างจากแกนหมุนในลักษณะตั้งฉากคิดออกมาแล้วเราเขียนออกมาแล้วนั่นก็คือสามกับไซน์สี่สิบห้าองศา ถ้าคำตอบออกมาเป็นบวกแสดงว่าทิศที่เรากำหนดนั้น ถูกต้องแล้ว ถ้าออกมาเป็นลบแสดงว่าผลรวมของโมเมนต์ออกไปทิศทางที่เป็นนะครับตามเข็มนาฬิกา เพราะเรากำหนดให้ทวนเข็มเป็นบวก แต่เดชะบุญครับทุกท่านครับคำตอบออกมาเป็นบวกนั่นก็คือว่ากดเครื่องคิดเลขก่อนนะกดเครื่องคิดเลขก่อน อ่าออกมาก็คือครับ ออกมาเป็น หนึ่งพันหกสิบ ครับนิวตันเมตรครับผมแต่ผมพยายามเลื่อนจุดออกมาก็กลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์หก กิโล นิวตันเมตรครับผมแรง แรงนะครับคูณกับระยะทางโอเคเนาะสำหรับข้อนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับที่จริงมันผมก็บ่นไปงั้นแหละครับผมอลองไมค์ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ลอง โปรแกรมด้วยว่า คุณภาพของวิดีโอจะออกมาดีหรือเปล่านะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปสำหรับข้อนี้กดเครื่องคิดเลขดูก่อนเจอเป็นวงกลมนะครับเจอเป็นวงกลมใจล่มๆเหมือนน้ำต้มไก่พยายามค่อยๆคิดค่อยๆทำหาแรงออกมา F ออกมาว่ามันออกมาลักษณะไหนแตกแรงออกมาให้ง่ายต่อการพิจารณาและก็หาระยะทางที่ง่ายต่อการพิจารณา เอาที่เตงถนัดเอาที่เตงมองออกนะครับผมจะได้ไม่พลาดยังไงเสียคำตอบก็จะออกมาในลักษณะเดียวกันเนาะอันนี้เป็นวงกลมแล้วนะครับเป็นเป็นชิ้นส่วนของวงกลมเนี่ยก็อยากโชว์ตรงนี้นะครับอยากโชว์ตรงนี้ว่าสามไซน์สี่สิบห้ากับสาม คอสสี่สิบห้านี่แหละว่าเราคิดระยะทางดีถูกหรือเปล่าแรงเนี่ยไม่มีปัญหาแรงไม่มีปัญหาเราแตกแรงได้อยู่แล้วแต่ระยะทางเนี่ย ระยะทางดีเนี่ยเรามองออกหรือเปล่าเดี๋ยวอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อ่าอีกสักข้อสองข้อเนี่ยแหละแล้วก็หมดแล้วนะครับสำหรับโจทย์พื้นฐานจะได้ขึ้นโจทย์ที่มัน apply ขึ้นกว่านี้กันนะครับสำหรับข้อนี้ก็สำหรับข้อที่หกก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เจอกันข้อที่เจ็ดสวัสดีครับ